#CherprangBNK48 แต้ว ณฐพรแดนแซบแรงไม่สนดราม่าเปิดหน้าแฟนใหม่ UDIEX2 สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่หรือข่าวใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดนะครับบางทีก็เป็นข่าวเก่า <laughs> เล่นเองก็เป็นเว้ยอ่ะแล้วไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับ #CherprangBNK48 ครับก็คือผมเปิดเข้าไปใน Twritter นะผมก็เจอ #CherprangBNK48 ก็เลยเข้าไปดูแต่แล้วครับก็ได้เจอกับความสดใส ก็คือเฌอปรางนะครับได้โพสต์รูปลงใน Facebook เฌอปราง BNK48 นะครับพร้อมแฮชแท็กที่ว่า Have a nice day การที่เฌอปรางโพสต์แบบนี้ไม่แปลกเท่าไหร่แต่สิ่งที่แฟนคลับ FC ต่างๆต่างพากันตกใจมากๆและดีใจมากๆนั่นคือเฌอปรางแต่งหน้าแบบลุคหวานมากหวานจริงๆปกติเราจะเห็นเฌอปรางแบบเป็นกัปตันทีม BNK48 ใช่ไหมเราจะเห็นเขาแบบลุคแบบเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะครับผมแบบห้าวๆนิดนึงนะครับตามสไตล์เฌอปรางแต่ทว่าพอรูปนี้ออกมาเท่านั้นแหละบรรดาโอตาน้อยใหญ่เท่าไหร่นะครับตาลุกวาวและชื่นชมเฌอปรางว่าแต่งหน้าสวยจังเลยหน้าดีจังเลยหน้าสวยหน้าคมแต่งหน้าแบบนี้หวานหวานนะครับจะเป็นยังไงก็ลองไปชมคอมเมนต์กันครับวันนี้ฉันได้ลูกสาวและลูกสาวก็สวยมากด้วยวันนี้น้องมาปล่อย damage แต่เช้าทั้งหน้าเฉียวๆกับความคมชัดของภาพฮ่าฮ่าฮ่าและโชว์เอวกับน้ำหนักที่ลดลงยังไม่ทันฟื้นก็ต้องตายอีกวน loop อยู่แบบนี้ให้ตายโรบินแพ้ทุกอย่างที่เป็นเชออยากโดนจ้องตาโอ้โหเป็นยังไงครับนี่คือเพียงส่วนหนึ่งของคอมเมนต์นะครับก็ไปติดตามความน่ารักสดใสของเธอได้นะครับในแฮชแท็กเฌอปราง BNK48 ใน Twritter นะครับและบอกเลยว่าทำให้สดชื่นกับเช้าวันจันทร์จริงๆเลยนะครับสำหรับกัปตันเฌอปรางครับโอตะพากันใจละลายกันเลยทีเดียวแล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับเปิดเผยหน้าแฟนใหม่ UDIEX2 เฮ้ย จากคลิปนี้นะครับเป็นคลิปจาก 1412 นะครับได้ทำคลิปนะครับเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับครับทำไมเหรอก็คือนะครับในคลิปนี้นะครับทาง 1412 เขาก็ได้บอกว่ายูดายนั้นนะครับทำการเปิดเผย Subscribe ของเขานะครับ
1412 ยอด sub เฮ้ยเอ้ยทำไม5 ล้านนี่นะครับ โอ้ยเพื่อนไหนโม้ไว้10 ล้านอ่ะ
ซึ่งทาง 1412 นะครับได้ปิด Subscribe ไว้ตั้งแต่ 10,000 ซับนะครับตามที่เขาบอกมานะครับ
เพราะว่าผมอุตส่าห์เก็บความลับนี้มานะครับ ตั้งแต่ยังไม่ถึง 10,000 sub นะครับ เก็บมาเรื่อยๆ แต่แล้วก็มีไอ้
เขาได้ปิด Subscribe เนี่ยมาตั้งนานหลายปีแต่ถ้าว่านนยูดายนะครับดันเอาความลับของเขามาเปิดเผยว่าเขามีประมาณ5ล้านกว่าๆนะครับและทำให้1412นะครับเกิดความแค้นมาก
ผมรับไม่ได้ครับทุกคนคิดว่าผมจะล้างแค้นโดยวิธีไหนดี
ถึงกับต้องการล้างแค้นครับด้วยการเปิดหน้าแฟนใหม่ยูดาย
เอาเป็นว่าใครที่อยากดูแฟนใหม่ยูดายนะครับพี่จะทำการเปิดให้ดูนะครับ
เฮ้ยและทาง1412นะครับก็ได้เปิด Facebook นะครับหน้าแฟนใหม่ยูดายแต่เปิดมาเพียงครึ่งเดียวครับผม
อันนี้ก็คือแบบหน้าตาของแฟนใหม่ยูดายนะครับ
นี่ก็คือหน้าแฟนใหม่ของยูดายนะครับที่1412ได้บอกมานะแต่จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอะไรมากน้อยเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามนะครับเพราะตอนนี้ยูดายก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอะไรนะ1412เขาก็ได้บอกนะครับว่าเล่นกับใครไม่เล่น
เล่นกับใครไม่เล่น
ก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้นะครับได้ที่ช่อง1412นะครับกับคลิปเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับครับทำไมเหรอฟอร์ตไนท์นะครับเหมือนเพื่อนรักจะหักเหลี่ยมกันเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับแต้วณฐพรครับแดนแซ่บแรงไม่หยุดหลังดราม่าแต้วเปลี่ยนไปบางคนขอบอกหยุดติดตามแต่เธอไม่สนใจเต้นอัดใส่หน้าเลย สำหรับเรื่องราวของแต้วณฐพรนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้ทำคลิปมานะครับก็คือเธอได้ทำคลิปลงใน IG แล้วก็ใน TikTok นะครับคือเธอได้เต้นโชว์นะครับแต่บรรดาชาวเน็ตนะครับก็ได้บอกว่าแบบเลียนแบบลิซ่าบ้างแหละแต้วไม่เหมาะทางนี้มั่งแหละตามที่เราได้นำเสนอเรื่องราวไปที่ตรงนี้นะครับเรื่องราวของแต้วนะครับเต้นแล้วมีดราม่านะครับแต่ล่าสุดครับผมแต้วณฐพรนะครับได้ออกมาเต้นอีกโดยไม่สนดราม่าครับเต้นแรงมากและเต้นแซ่บมากแรงไม่หยุดนะครับ โดยหลายคนนะครับก็คอมเมนต์ถึงความแซ่บสาวแต้วนะครับหลังเจอดราม่าด้วยอาทิมีคนมาดราม่าใส่แม่เต้นแรงกว่าเดิมอีกยัดใส่หน้ามันเลยจ้า <laughs> ทำไปเถอะค่ะไม่ได้ฆ่าใครตายรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือชื่นชมในความเก่งทุกด้านเป็นต้นกลายเป็นเจ้าแม่แอปพลิเคชันไปแล้วนะครับสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรนะครับก็ไปติดตามการเต้นของเธอได้นะครับที่ TikTok และก็ Instagram นะครับบอกเลยว่าเต้นได้ โอเคแหละก็เธอเรียนเต้นมานะใน Instagram นะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีช่วงกักตัวนะครับก็เห็นใน Instagram เธอนะครับว่าเธอนั้นได้ไปเรียนเต้นมาแล้วคนที่เรียนเต้นมามันก็อยากเต้นปะวะเต้นก็โอเคนะเต้นก็แข็งแรงนะแต่บางคนแบบไม่ชอบเขาในลุคนี้ใช้เขาเป็นลุคไหนอะนั่งพับผ้าอย่างนี้เหรอคนเขาชอบออกกำลังกายได้ยินเสียงเพลงเขาชอบเต้นมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะนั่นแหละครับก็ไปติดตามเธอได้นะครับที่ Instagram แล้วก็ Facebook และรวมทั้ง TikTok ด้วยครับผมเต้นไปเลยจ้ะเต้นไปไม่ต้องสนใจใครเต้นไปเล ยแล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับผมกับช่วงข่าวดีๆนะครับตอนนี้ครับผม Epic Game ครับลดแหลกสูงสุด 80% กับช่วง Spring Sale ครับทาง Epic Game Store นะครับแพลตฟอร์มจำหน่ายเกม PC คล้าย Steam นะครับประกาศ Spring Sale ครับลดราคาช่วงฤดูใบไม้ผลิในวันที่ 2-16 เมษายนนี้นะครับก็ไปติดตามได้นะครับที่ Epic Game Store ครับผมช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ซื้อเกมมาเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเสียเงินก็ไปโหลดฟรีได้นะแต่ก็อุดหนุนเขาบ้างนะอย่ารับแต่ของฟรีอย่างเดียวอุดหนุนเขานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมแล้วไปที่แฮชแท็กมาแรงในอันดับที่15นะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคุณหนุ่มกะลานะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าลม
ลมเจ้าขา
แค่ฟังเพลงก็เพราะแล้วนะครับก็ไปติดตามพี่หนุ่มได้นะครับผมหนุ่มกะลา My name is กะลาเรากลับมาไม่ใช่นั่นคนละเพลง แล้วก็ไปที่ช่องของโค้ชนายนะครับแจกกางเกงมวยตัวพิเศษให้แฟนคลับครับก็ไปติดตามกฎกติกาได้ช่องของโค้ชนายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เข้ามาบุกสตูผมนะแล้วผมก็ได้เซ็นไปเรียบร้อยนะครับก็ไปติดตามดูคลิปช่วงนั้นได้ที่ช่องของเขานะครับและก็ไปดูคนอื่นนะครับทางการเซ็นไม่ว่าจะเป็น My Mate Nate ลูกหมีวันนบี พี่บอยรีวิวของและทุกคนในทีมนะครับต่างพากันเซ็น ชื่อไปหมดเลยนะครับและพูดถึง My Mate นี้นะครับตอนนี้ครับผมได้มีคลิปนะครับ24 ชั่วโมงในบ้านกล่องกระดาษบอกเลยว่าผมดูคลิปนี้ไปก็นั่งขำไปนะครับ <laughs> ขำแบบน้ำตาไหลอ่ะถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้ที่ช่อง My Mate นะครับกับ24 ชั่วโมงในบ้านกล่องกระดาษ เราไปถึง2ช่องแล้วนะเราไปอีกช่องนึงเลยดีกว่าครับกับช่องพี่บอยรีวิวของครับทำคลิป Samsung Z Flip vs Samsung Galaxy S20 Ultra 5G มือถือไหนดีกว่ากันตามดูคลิปเต็มๆในที่ช่องพี่บอยรีวิวของนะครับกับการรีวิว Samsung Galaxy Z Flip กับ Samsung Galaxy S20 ครับโอ้บอกเลย2ตัวนี้อยากได้เลยเนี่ย ตัวไหนก็ได้ขอได้ไหม <laughs> และก็ไปที่ Netflix ครับกับ Money Heist ตอนใหม่มาแล้วครับผม ก็ไปติดตามได้ที่ Netflix ครับและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับและไปต่อกันเลยที่หนุ่มคำไม่ออกโพสต์โชว์ท้าทายเคอร์ฟิวสุดท้ายโดนจับพรบคอมเคอร์ฟิวนะครับคือการงดออกนอกเคหสถานเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับและจะมีการตั้งจุดตรวจทั่วประเทศนะครับในพื้นที่ 77 จังหวัดโดยพบว่าเมื่อคืนวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาครับมีผู้ถูกดำเนินคดีไปถึง 325 คนนะครับและยังพบการมั่วสุมดื่มเหล้าดื่มสุรายาเสพติดอีกด้วยและล่าสุดครับโลกออนไลน์ครับมีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีหนุ่มรายหนึ่งครับโพสต์ภาพรถยนต์บนทางด่วนแห่งหนึ่งพร้อมข้อความว่า ทางด่วนบรรยากาศตอนเคอร์ฟิวแฮชแท็กลองของล่าสุดพบว่ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกล้อง CCTV พบว่าทางด่วนพิเศษสายสีรัดวงแหวนรอบนอกนะครับเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเวลา 3:09 น.เวลานั้นนะครับไม่ใช่เวลาที่พระราชกำหนดมีผลบังคับใช้ทางด้านการทางพิเศษนะครับจึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการจราจรเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายว่าด้วยจราจรทางบกและรวมถึงเอาผิดฐานนำข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้บุคคลผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวมารับข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อไปครับก็คือช่วงที่เขาโพสต์นะครับมันยังไม่เคอร์ฟิวและอีกที่สำคัญบนทางด่วนครับเขาห้ามจอดรถนะครับไม่ฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเขาห้ามจอดนะครับไม่งั้นผิดกฎหมายนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับผมพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย มารับข้อกล่าวหา ฮะแล้วผมเต้นบ้างเหรอ <laughs> อะไรวะเต้นหรือกายภาพบำบัด <laughs>